1 นาฬิกากับอีกประมาณ41นาทีครับ และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณหนุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อไปเลยครับสวัสดีครับคุณหนุ่ม
สวัสดีครับผมคุณแจ็ค
ผมขออนุญาต
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ
เรียกพี่หนุ่มดีกว่านะฮะดูจากอายุอานามน่าจะมากกว่าผมแน่นอนนะฮะ
เองคุณแจ็ค
ฮะ
40เอง
อุ้ยงั้นเราเท่ากันไม่เป็นไรผมเรียกพี่ดีแล้วพี่หนุ่มดีกว่า <laughs> นะฮะพี่หนุ่มเห็น จากข้อมูลที่ผมได้รับมาพี่หนุ่มเป็นนักจัดรายการวิทยุด้วย
เรียนให้ทราบก่อนครับว่าผมเป็นผู้พิการทางสายตา
อ๋อเป็นผู้พิการทางสายตา
ใช่ครับแล้วก็
แต่
ทำรายการวิทยุของสถานีวิทยุ AM กทมเป็น AM ครับเป็น AM
เป็น AM ใช่ไหมฮะเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่ครับ มีทั้งรายการที่เกี่ยวกับผู้พิการแล้วก็รายการดูดวง
โอ้
ประมาณนี้ครับ
ความถี่อะไรฮะ AM
AM 873ครับสถานีวิทยุกรุงเทพมหานครก็
AM 873อ๋อใช่เพราะว่าสัญญาณ
ฟังในทั่วประเทศนะครับ
AM กระจายไปไกลมากนะฮะ
ใช่ใช่
อ๋อนะฮะ AM 873นะครับกี่โมงถึงกี่โมงฮะเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ครับ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครับผม
4 ทุ่มถึง5 ทุ่มแหมเวลาเราเวลาเดียวกันเป๊ะเลย
ครับแต่ว่าพอจบ
อ๋อ
5 ทุ่มผมก็มาฟังคุณแจ็คนะ
อุ้ยขอบพระคุณมากผมเห็นแล้วผมเห็นที่ส่ง inbox มาแล้วนะครับ
อ่าฮะครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับที่บอกว่าเป็นเรื่องราวอาถรรพ์ตำนานป่าในสมัยที่ยังเป็นเด็กแล้วก็ไปอยู่ป่ากับคุณพ่อ
ครับ
นะฮะเรื่องของเสือสมิงในความทรงจำของผม
อ๋อ
อ๋อเป็นยังไงฮะเรื่องนี้
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนอุตรดิตถ์
ครับ
นะครับแล้วป่าที่เข้าไปเนี่ยเป็นป่าในจังหวัดสุโขทัยนะฮะแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะว่าอยู่อำเภออะไรเนาะ
ได้ครับ
นะฮะ ต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยนะครับคุณพ่อเนี่ยมีลูก3 คน
ครับ
ผมเป็นคนสุดท้ายสุดท้องเลยนะครับแล้วแกนึกยังไงไม่รู้แกก็เอาผมไปเข้าไปในป่าด้วยเพราะไม่มีใครดูพี่สาวพี่ชายก็เข้าโรงเรียนหมดละ
อืม อืม ครับ
เหลือผมอะนะครับ ก็เขาก็เลยเอาผมเข้าไปในป่าด้วยกับแม่ นะครับ
อืม
โดยพ่อเนี่ยแกทำอะไรในป่าก็คือแกไปหาของป่ามาขายคุณแจ็ค
ครับ
แน่นอนว่าการหาของป่าเนี่ยมันป่าตื้นไปไม่ได้มันก็ไปป่าลึก
ป่าลึกอืม
ป่าดงดิบไปเอาหนังเสือมาขายไปเอาอะไรเขากวางอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ทีนี้ ไอการที่จะเข้าไปในป่าอย่างนั้นเนี่ยครับ บางคนเขาก็ไปล่ากันแบบนายพรานแต่ว่าพ่อเนี่ยก็จะเอาญาติไปด้วยแล้วก็จะ
อืม
รับจ้างลากซุงด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็จะต้องมีแคมป์อยู่ในป่า
อืม
ครับก็ให้ผมกับแม่เนี่ยไปอยู่แคมป์เพื่อหุงหาอาหาร
อืม
นะครับแล้วก็คือแม่ก็เอาผมไปดูแลด้วยเพราะว่า ก็เป็นเพื่อนแกเรียนอยู่คนเดียวในแคมป์มันก็เหงาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ทีนี้ความเป็นป่าดงดิบนะฮะเวลาเข้าไปจากถนนใหญ่ประมาณ 30-40 โลคุณแจ็ค
อืม
นั่งช้างไปเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะครับเพราะว่ามันนานมากกว่าจะถึงที่ในแคมป์เนี่ยค่ำเลยนะครับเพราะว่าไปถึงชายป่าก็ประมาณเช้าๆนะฮะ
อืม อืม ครับ
แต่พอเดินเข้าป่าจริงๆเนี่ยแล้วนั่งช้างช้างเขาก็จะเดินเข้าไปเรื่อยนะครับ
อืม
พอเข้าไปในป่าเนี่ยมันเป็นป่ารกชัดมันเป็นป่าที่เรียกว่าป่าดงดิบ ก็คือมันไม่มีเสียงอะไรเข้าไปได้เลยนอกจากเสียงสัตว์
ครับ
นอกจากเสียง นั่นแหละสิงสาราสัตว์ทั้งหลายนะครับ
อืมอืม
ตกกลางคืนจะเย็นคุณแจ็ค
ครับ
ตกกลางคืนจะเย็นมากยังจำได้ว่าตอนนั้นผมอายุ7 ขวบ 7-8 ขวบก็เย็นมาก
อืม
นะครับ ตอนที่เดินทางอยู่ในป่าเนี่ยเขาพ่อหัดสั่งห้ามพูดคือเขาไม่พูดอะไรกันเลยเขาไม่เรียกชื่อเขาไม่อะไรกันเลย
ครับ อืม
แต่พอถึงแคมป์แล้วเนี่ยไอ้กฎพวกนี้ก็จะเบาลงแต่เขาจะมีกฎข้อหนึ่งครับ
อืม
อันนี้ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ผมยังถืออยู่นะครับก็คือ
อืม
ห้ามทำอะไรกับข้าวสาร แบบไม่ดี ถุงข้าวสาร
เช่น อืม
ข้าวสาร คือพ่อบอกว่าถ้าทำแล้วเนี่ยผีบ้านผีเรือนหรือแม้แต่ผีป่าผีเขาก็จะไม่คุ้มครอง
อืม อืมคือทำอะไรไม่ดีกับข้าวสารไม่ได้เลยข้ามข้าวสารก็ไม่ได้
ครับ ไม่ได้เลย คือ
อ่า
อย่างนี้ ห้ามนอนเอาหุ่นข้าวสารก็ไม่ได้
เอาหัวอะไรนะฮะ
เอาคือเราเอานอนเราเหมือนเรานอนแล้วเอาหัวไปพิงข้าวสารอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
นะครับ
ครับ
นอนเอาไปเอาข้าวสารไว้ปลายเท้าก็ไม่ได้
อืมเสียงเดี๋ยวนะโทษนะฮะเสียงคุณหนุ่มมันเบาไปนิดหนึ่งตอนนี้
โอเค
ฮะ
ดีขึ้นนะฮะ
โอ้โหชัดเจนมากเลยฮะอันนี้แจ๋วเลย
ผมใส่สมอทอขออภัย
อ่า อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับแสดงว่าคือเอาหัวไปหนุนข้าวสารไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ครับ ก็ต้องแจ้งให้คุณผู้ฟังทราบก่อนว่าตอนนั้นแหละผมมองเห็นค่อนข้างชัดๆมากนะครับตอนนั้นก็คือมองเห็นเยอะอยู่นะครับ
ครับ อืมอืม
แต่ตอนนี้ก็เสื่อมตามสภาพวัยนะฮะ
อืมฮึ
นะครับเพราะว่าเรา เสร็จแล้ว ตอนเดินทางเข้าไปในป่าเนี่ยมันก็รกชัดมากแต่ว่าไปอยู่ตรงแคมป์เนี่ยมันจะเป็นที่ที่เป็นลานกว้างนะครับ
ครับ
แต่รอบแคมป์เนี่ย มันคือป่าดงเอาง่ายๆว่าเราไปอยู่ใจกลางป่าดงดิบเลย
อืมอืมอืม
ครับ
ครับ
พ่อก็มีหน้าที่พ่อกับน้ากับอาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะไปหาของป่า
อืม
เอามาแม่เนี่ยก็จะเอาเนื้อของป่าที่ได้ก็เอามาทำอาหารกินกัน
ครับ
เนื้อกวาง เนื้อเสือเนื้อกวางได้กินหมด
อืม
ทีนี้ ผมไปอยู่ในนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
นะครับไปอยู่ตัวที่ในป่าประมาณ1 อาทิตย์ก็รู้สึกเลยว่า มันคุ้นชินมันอะไร แต่ว่ามันมีความเงียบสงบ
อืมอืม
คือไม่มีเสียงอะไรมารบกวนเราเลยกลางคืนเนี่ยก็ได้ยินเสียงหลีดติ่งเลไลเสียงนกฮูกเสียงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ซึ่งบรรยากาศคุณแจ็คก็น่าจะรู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนถ้าใครได้เข้าไปอยู่ในป่ามันสงัดนะครับ
อือฮึ ครับครับ
ปรากฏว่า วันนั้นแหละวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือผมง่วง
อืม
กลางวันเนี่ยแหละครับเย็นๆเนี่ยผมก็เลยไปนั่งเอาหลังพิงกระสอบข้าวสาร
ครับ
ลืม
อืมตอนนั้นคือเราลืมเราลืม อืมอืมอืม
ฮะลืม เอาหลังไปพิงกระสอบข้าวสารพอพิงเสร็จปุ๊บ ก็หลับ
อืม
เพราะว่ากระสอบข้าวสารมันจะมีความนุ่มมันจะมี คือมันเคลิ้มได้ง่ายๆแล้วก็แล้วกันนะ
อืม ครับ
หลับ พ่อแกก็มาถึงแกก็บอกว่า แกเกือบจะโดนเสือฆ่าตาย
อืม
แกบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นอันนี้คือแม่เล่าให้ฟังทีหลังนะครับ
ครับครับ
แกก็เลยมาดูโอ้ยลูกชายนอนพิงกระสอบข้าวสารนี่น่าแกถึงเกือบตายวันนั้นนะ
อืม ครับ
ครับแกก็เลยมาดึงผมลุกขึ้นแกจะตีก็ ใช่ที่เพราะว่า เด็กอะ7-8 ขวบเองอะอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมอืมอืม
แกก็เลยบอกว่า เดี๋ยวคืนนี้ห้ามไปไหนนะ จะฉี่ก็ฉี่ให้เสร็จจะได้ทำพิธีแกก็เลย
ครับ
ไปให้ผมไปเก็บหินมา8 ก้อนแล้วก็จุดธูปขอขมา
อืม
เจ้าป่าเจ้าเขา
ครับ
คือจะออกจากป่าก็ไม่ทันแล้วเพราะมัน6 โมงแล้วไงฮะคุณแจ็ค
อืมอืม
คือป่ามันจะมืดไวมากนะฮะ
ครับ
คือถ้าออกไปตายแน่นอนพ่อบอก
อืม
ครับเพราะว่าเขาไม่ปล่อยไว้เขาว่างั้นนะ
ครับ
แกก็เลยเอามีดหมอเนี่ย รอบแคมป์เลย นะครับซึ่งแคมป์เนี่ยมันก็จะมีเพิงที่ปลูกเอาไว้ประมาณ หลังหนึ่งนะฮะแปลว่าอยู่กัน
อืม
3-4 คนอะไรประมาณนี้ฮะคุณแจ็ค
ครับ
แกบอกว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรนะห้ามให้มีคนทักเด็ดขาด
อืมอืมอืม
ครับ ปรากฏว่า พอตกครับ วันคืนนี้เป็นคืนที่ประหลาดมากคือทุกคืนจะได้ยินเสียงรีบสิ่งเลไร
อืม
เสียง นู่นนี่เสียงนกฮูกกุ๊กวักกุ๊กวักแล้วก็คือ มันได้ยินจนชินไงครับแต่วันนี้มันแปลกคือเสียงทุกอย่างมัน
อืม
เงียบ
มันเงียบมันไม่มีเสียงอะไรเลยอะฮะ
ใช่ครับมันเงียบถึงแบบว่าเสียงลมหายใจเรายังดังกว่าเลยฮะ
อ๋อ อ๋อ อู้อันนี้ผิดปกติละอ่า
ใช่
อืมอืม
ใช่เลยแล้วอากาศเย็นกว่าทุกวันทั้งที่พ่อก็ก่อไฟ
ครับ
นะครับ แล้วอยู่ดีๆครับกลางดึก พ่อกับน้าเนี่ย นะครับก็นั่งกันอยู่แล้วก็ถือปืน
อืม
อยู่หน้ากระเพิง
ครับ
อยู่ดีๆได้ยินเสียงยายครับ
อืม
ได้ยินเสียงเหมือนคนมาเรียกคือเสียงผู้หญิงฟังดีๆเหมือนเสียงยาย
อืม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 
ครับ เรียกให้ผมออกไป
ครับ
นมออกมาเถอะลูกเสียงคนอย่างนี้
อ่า
แต่เขาจะไม่เรียกเขาจะเรียกอย่างนี้นะนม นมอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ฮะ
แต่เขาจะไม่เข้ามาในเขตวง เราก็เฮ้ยยายมาเราก็จะพูดแล้วเนาะ
อ่า
พ่อก็เอามือปุ๊บอุดปากอย่างไวเลย
อ่าแสดงว่าพ่อก็ได้ยินเหมือนกัน
ทุกคนได้ยินหมด
อืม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 
ครับอุดปากอย่างไวเลย
ครับ อ่า
นี่ไปอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเสียงเนี่ยอยู่นานเลยครับคุณแจ๊ค
อืม
จำได้ว่าเป็นเสียงยายบอกว่าอาป่วยเข้าโรงพยาบาล
อ่า
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ยายจะมาเพราะว่ามันต้องนั่งรถข้ามจังหวัดมาแล้วเดินถ้าโอ้โหมัน40 กิโลจากถนนใหญ่
อืม ครับ
ในป่านะฮะคนแก่คนเดียวจะมายังไงแล้วนี่กลางดึกแล้วด้วย
อ่า ครับ
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
ปรากฏว่าได้ยินเสียงแก จนแกมา จนเห็นตัวแกมาหยุดยืนอยู่ตรงใกล้ๆเลยคุณแจ็ค
ครับ
ตรงก่อน จะถึงขอบที่พ่อขีดเอาไว้ครับ
อืมอืม
แต่เขาก็ไม่ก้าวข้ามเข้ามานะ
ครับ
ครับ แล้ว เสร็จปุ๊บ พ่อแกก็นั่งเฉยแล้วก็เรียกอยู่อย่างนั้นออกมาเถอะลูกมาหายายมาให้ยายอุ้มหน่อยอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อืมอืม
เราก็ไม่กล้าไปพ่อแกดึงเอาไว้แม่ก็กอดเราเอาไว้นั่นเลย
ครับ
นะครับ พ่อแกก็เลย เล็งปืนไปที่เงา
อืม
แกก็ยิงออกเปรี้ยงตรงที่เงาเลยนะฮะ
อืมอืม
ไม่ใช่ยิงใส่ยายนะยิงที่เงาฮะคุณแจ๊ค
ที่เงาที่ร่างนั้นยืนอยู่
คือ
อืม
พระจันทร์มันจะสว่างใช่ไหมคุณแจ๊ค
ครับครับ
พระจันทร์สว่างเนี่ย
อ่า
ถ้าคนยืนอยู่มันจะมีเงาพาดอยู่ตรงข้างๆนึกออกไหมฮะ
ใช่ อืมอืมอืม
เพราะนั้นเขาก็จะยิงไปตรงที่เงา
ครับ
ครับ
อ่า
พอยิงเปรี้ยงเข้าไปเท่านั้นแหละครับคุณแจ๊คครับ
อ่า
เสียงยายอะ
อ่า
ที่เราเห็นเป็นยายอะครับ
ครับ
มันฟุบลงไปเลย
อ่า
มันฟุบลงไปเลยแล้วร้องเป็นเสียงเสือดังลั่นป่าเลยคุณแจ๊ค้
โอ ยเหรอ เออ
ตอนนั้นผมรู้สึกคือขอโทษ มันออกมาหมดแล้วครับ
ครับ
ทั้ง ของเหลวของข้นมันออกมาหมดละ
อืม อืมอืม
คือกลัวมาก
ครับ
คือกลัวมากแล้ว
อืม
พ่อยิงอีกสองนัด มันพยายามจะกระโจนเข้ามาแต่พอทีสองนัดเขามันก็เลย วิ่งหายเข้าไปในป่าครับคุณแจ็ค
โอ้โหครับครับอืมอืม
แล้วแกก็ไม่นอนเลยนะคืนนั้นแหละ
อืม
แกแม่ก็พาให้ผมเอาน้ำมาล้างตัวแล้วก็ ให้ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนอน
ครับ
อยู่ในอกแม่
ครับ
จนเช้า
อืม
พ่อบอกว่า ไม่ไหวแล้วแม่มึงต้องออกแล้ว
อืม
เพราะถ้าไม่ออกคืนนี้มันเอาตายแน่มันเอาหมด
ครับ
ครับก็เลยต้องออกตั้งแต่ 6 โมงเช้า
อืม
เดินทางออกจากป่าตั้งแต่6 โมงเช้าคุณแจ็ค
อืม
มาถึงถนนเนี่ยใช้เวลาทั้งวันนะฮะ
ครับ
เกือบ5 โมงเย็นก็คือเกือบพระอาทิตย์จะตก
อ่า
นะครับถึงจะถึงรถกระบะที่จอดเอาไว้แล้วก็ พาช้างพาขึ้นรถกระบะรถ6 ล้อนะฮะกลับอุตรดิตถ์ก็คือ
ครับ
นี่ก็คือเรื่องที่
อ่า
อยากจะบอกเลยครับว่า
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาผมถือเรื่องข้าวสารมากๆเลย
อืม อืมคือเพียงเพราะว่า
ทำไมครูบา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นเนี่ยแค่เพราะตัวของเราไปทำเขาเรียกว่าทำเกินกว่าข้อห้าม
ฮะ ใช่
ห้ามพิงข้าวสารแล้ววันนั้นคือมันลืม ก็เลยไปเผลอหลับนอนพิงข้าวสาร
ใช่ครับ
โอ้ โหถึงขนาดจะมาเอาเลยอะฮะ
คือเหมือนกับผีป่าเขาช่วยไม่ได้ไงครับเพราะเขาถือว่าข้าวสารเนี่ยเป็นพระแม่โพธิ์ศพ
อ๋ออ๋อ อืม
ข้าวสารนี่คือพระแม่โพธิ์ศพเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติก็ถือมาก
ครับ อืมอืมอืม
เขาจะต้องไหว้เพราะฉะนั้น ข้าวสารเนี่ยคือเราจะต้องเอาไปจากบ้านใช่ไหมคุณแจ็ค
ครับ
เพราะที่นั่นไม่มีข้าวสารอยู่แล้วในป่านะครับเราต้องไปเอามาจากบ้านเตรียมมาเป็นกระสอบแล้วให้ช้างแบกเอาอะไรนะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ ก็จะอยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเขาถึงจะกลับกันครับผมไปอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวแล้วก็กลับเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเล่นทั้งแคมป์
อ๋อ โอ้คือนอกจากจะไล่ครั้งนั้นคือแค่ไล่ไปเฉยเชื่อว่าถ้าสมมติว่ายังอยู่ต่อมาอีกแน่นอน
ครับ มาอีกแน่นอนพ่อบอกว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ย
โอ้ ครับ
มันไม่ได้มาตัวเดียวแน่ๆ
อืมอืม
ครับไม่ได้มาตัวเดียว้แน่ๆมันน่าจะแบบรอบเลยอะไรประมาณนี้ครับ
โอ โอ้ โอ้โอ้แสดงว่าคุณพ่อนี่มีประสบการณ์สูง
ท่านก็เป็นพรานเก่าแล้วก็
โอ้
ท่านก็เลี้ยงช้างมาครับว่าส่วนใหญ่คนเลี้ยงช้างที่เป็นคนเก่าคนแก่นะคุณแจ็ค
ครับ อืมอืม
เขาจะมีคาถาอาคมพวกนี้เยอะมาก
ใช่ ถูกต้องถูกต้องเคยได้ยินมาเหมือนกัน โอ้ยิ่ง
ครับแล้วเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าเรื่องอาถรรพ์ตะขอสับช้างให้ฟัง
ที่เราเห็นเวลาควานช้างเขาอยู่บนหลังช้างอะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเออเออน่าสนใจ
เพื่อนผมโดนฟ้าผ่าตาย
น่าสนใจน่าสนใจนะครับเรื่องของอาถรรพ์ตะขอสับช้าง
นี่ฮะ
โอ้ นะฮะได้
เพราะว่าผมต้องบอกเลยนะครับว่าพ่อบอกว่าอย่าว่าแต่ป่าเลยแม้แต่ที่บ้านนะครับ
อืม ครับ อืม
ข้าวสารอยู่ในห้ามเอาไว้ปลายเท้า
ครับ
ไว้ตรงไหนก็ได้แต่อย่าไว้ปลายเท้าเพราะว่าข้าวสารเนี่ย
อืม
เอาไปทำมนต์ไปทำเสกเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์ไล่ผีได้
อืม ถือว่าเป็นพระแม่โพธิ์ศพด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาถือว่าถ้าเข้าป่าถ้าเกิดมีข้าวมีอะไรเนี่ยเขาไม่ให้เอาไว้ต่ำแล้วก็ไม่ให้เอาหนุนหัว
นะฮะ อ๋อ ครับ
ห้ามเด็ดขาดเพราะงั้นคนคนนั้นจะไม่ได้ออกจากป่า
อืมอืม
แต่ผมโชคดีที่ตอนนั้นคือพ่อท่าน
ครับ
พ่อแกเป็นคนที่มีวิชาเขาก็เลย
อืม
พาออกมาได้นะครับแล้วตอนนั้นมาพ่อไม่เข้าป่าอีกเลยนะครับ
ครับ เอาไม่เข้าเลยเหรอฮะ
ไม่เข้าเลยครับ
เหรอ โอ้
คือไม่เข้าเลยเพราะเข้าไม่ได้
อืมอืม
นะครับ
ครับครับครับเออได้ฮะโอเคได้ครับคุณหนุ่ม
ก็ ครับผมต้องบอกขอบคุณมากเรื่องเราอาจจะไม่น่ากลัวนะคุณแจ็คนะ
ไม่ตื่นเต้นดีผมชอบนะผมว่าเชื่อว่าหลายหลายคนคงชอบเรื่องเกี่ยวกับในป่าเรื่องของเสือสมิงเรื่องของอะไรที่มันเป็นสิ่งลี้ลับในป่า
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตัวของคุณหนุ่มยังติดค้างไว้ขออนุญาตใช้คำว่าติดค้างก็แล้วกัน นะครับเรื่องของอาถรรพ์ตะขอสับช้างเรื่องนี้ก็น่าสนใจ
อ๋อได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าถ้าคุณหนุ่มพร้อมเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาได้ตลอดเลยฮะติดต่อที่พี่บัตรได้เลยนะครับ
ได้ ได้ครับขอบคุณคุณแจ็คครับผม
โอเค ขอบพระคุณเช่นเดียวกันครับแล้วก็ฝากติดตามรายการของ คุณหนุ่มด้วยนะครับ AM 873 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม
ครับผม ถึง5 ทุ่มครับ
นะฮะ โอเคได้ครับคุณหนุ่มยังไงขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ